สัมภาษณ์เด็กสอบเลยเด็กสอบสองภาษาขึ้นปหนึ่งข้อสอบทำได้ไหมไหนบอกป้าข้อสอบทำได้ไหมนะยากไหมชิลไหมชิลต้องทำให้ได้นะลูก รู้ไหม
เพื่อนข้างกาย
ฮะ
เพื่อนข้างกาย
อะไรนะ
อยู่กับเพื่อนข้างกาย
อะไรนะ
อยู่กับเพื่อนข้างกาย
อ๋ออยู่กับเพื่อนข้างกาย
ไอเดียว
เออ
ไอ้นายอยู่หลังสุดไอ้นายคุยไอ้นายลอกเขาไง
อืมแล้วเองอะลอกเปล่าชัวร์นะอย่าลอกนะลูกรู้ไหมตั้งใจ ค่อยๆกิน
ก็ตัดครึ่งหนึ่งสิจะยัดหมดทำไมล่ะ โอ้
เหนื่อยจัดไงฮะเหนื่อยจัดไงข้อสอบเยอะไหม
แบบมีสามวิชา
สามวิชาเอง ตอนบ่ายมันจะมีวิชาคณิตใช่ไหมลูก ภาษาไทยและอังกฤษด้วย ใช่ไหมลูก ตอนบ่ายอะคณะสัมภาษณ์ดูนะเขาจะถามเป็นภาษาอังกฤษ My name is
ตกใจว่าจะพัดกันงู
เอ่อ
เนม
fish fish อะไร fish ปลา cat แมว ท่องมาแค่นี้บอกครู